การอนุรักษ์นะคะสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตนะคะแล้วก็และมูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ. เพื่อเด็กและเยาวชน
ท่านนะครับวันนี้ทางโรงเรียนบ้านกลางรู้สึก เป็นเกียรติและรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้เป็น ตัวเชื่อมตัวประสานสำหรับทุกหน่วยงาน และก็ผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนเพื่อที่จะมาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ชุมชนดอยแม่สลองของเราสำหรับผู้ที่ ยากจนหรือว่าขาดแคลนนะครับทางโรงเรียนบ้านกลางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ทางโรงเรียนบ้านกลางของเราจะดูแลต้อนรับคณะทุกท่านเป็นอย่างดีก็เพื่อประโยชน์ให้ดอยแม่สลองของเราในโอกาสต่อไปต้องขอ สวัสดีและก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านครั้งหนึ่งครับ
นะคะขอเรียนเชิญ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะหัวหน้าหนึ่งนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเอง
บันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับก็ อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ พี่ขาวครับคุณนิคมดวงมาลาครับเป็นสถาปนิกนะครับอยู่ในหัวหน้ากลุ่มงานออกแบบเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับเครือข่ายคสอพ่อหลวงประดิษฐ์เลี้ยงอยู่ครับจากจังหวัดพะเยานะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะในส่วนของมูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ. เพื่อเด็กและเยาวชนนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะสุภาพิษสงคำค่ะ หัวหน้าโครงการจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะและเจ้าหน้าที่โครงการซึ่งรับผิดชอบอยู่ตำบลแม่สลองนอกแล้วก็แม่สลองในนะคะ ค่ะในฝั่งพื้นที่นะคะ
ก็ท่านที่หนึ่งนะคะ วุฒิพงษ์สว่างโชติค่ะนายกสมาคมลาหูค่ะ ท่านที่สองนะคะ
ครับผมประดิษฐ์เลี้ยงอยู่ครับจากสมาคมเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับทำงานกับพี่น้องเครือข่ายคสอ
ว่าเป็นการประชุมครั้งที่2นะครับภายใต้ความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เพื่อที่จะ ดำเนินโครงการที่ชื่อว่าโครงการบ้านมั่นคง แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดนี้เดี๋ยวทางผอช.เขาจะคุยรายละเอียดบ้านมั่นคงเนี่ย ในความหมายว่าไม่ใช่มีแต่เพียงบ้านเนาะแต่ว่าจะมีเรื่องอื่นด้วยเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ที่สามารถที่จะหนุนเสริมกันได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดทางผอช.เขาจะเป็นคนอธิบาย
มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่มีฐานะยากจนแต่ยังไม่เข้าไม่ถึงสวัสดิการของรัฐหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่อง บ้านเรื่องสัญชาติเรื่อง หลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านกับสัญชาติไทยเนี่ยก็เป็นปัญหาหลักของพื้นที่ในลุ่มน้ำแม่จันและแม่สลองนะคะ
หาว่า เราเนี่ยไปละเมิด กฎหมาย คือการ บุกรุกขยายที่ทำกิน ในพื้นที่ป่าไม้ มันก็จะมีวาทกรรมนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วพี่น้องก็เรียกร้องในการที่จะให้มีการแก้ไข
สุดท้ายถ้า ผู้สูงอายุพม.มีช่วยนะ เพราะว่ามีทั้ง8หน่วยงานมีบ้านของผู้สูงอายุคนพิการด้วย นะครับ เด็กเนี่ยทาง CCF เขารับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการบูรณาการกันเกิดขึ้นกันด้วยนะครับ เพราะเวลาเราไปขับสู่
จะไม่มีสัญชาติไทยก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะ เขาต้องการรอความช่วยเหลืออีกเยอะค่ะอีกเยอะนะคะ เท่าที่ลงพื้นที่นะคะ